สวัสดีครับ ผมนายอาทิตย์นาคสุขนะครับ นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ชั้นปีที่ สอง รหัส หนึ่งหนึ่งห้าหกสามศูนย์สี่หกสองศูนย์หนึ่งหนึ่งขีดสี่นะครับ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของ SQL Injection SQL Injection นะครับ เป็นการโจมตีโดยการยิงคำสั่ง SQL เข้าไปยังเว็บใด ๆ นั้นจะทำให้เห็นถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับ Database ข้อดีของมันคือทำให้ตรวจสอบหาช่องโหว่ในการใส่ค่า Input ในพวก User Interface ของเว็บไซต์ ตัวอย่างการใช้งาน SQL Injection นะครับ โดยเราจะลองโจมตีเว็บเกี่ยวกับสุขภาพเว็บหนึ่งนะครับ โดยใช้โค้ดด้านต้นที่แสดงอยู่ในวิดีโอนะครับ ผลของการใช้คำสั่งนี้นะครับ จะทำให้แสดงข้อมูลของคนไข้ทั้งหมดในฐานข้อมูลออกมา แล้วแสดงไปยัง attacker SQL Injection นั้นสามารถทำได้ซึ่ง username เป็นพันๆ ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเลย ทำให้เป็นการคุกคามที่อันตรายที่สุดเกี่ยวข้องกับการข้อมูลของเว็บแอปพลิเคชันนะครับ การป้องกัน SQL Injection นะครับด้วย Signature กระบวนการที่ป้องกันด้วย Signature นะครับ นั่นคืออุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Firewall ไอ พี เอส จะคอยตรวจดูtraffic ใน network นะครับ โดยมองหา text string หรือข้อความใน packet ที่เหมือนกับ Signature และอุปกรณ์เหล่านั้นจะมองเป็น attacker นะครับ โดยส่วนใหญ่ string จะถูกเป็นรูปแบบของ SQL Injection การหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้match กับ Signature อย่างง่ายๆนะครับ Attacker ส่วนมากจะใช้เทคนิคอย่างง่ายๆ เพื่อหลีกเลี่ยง Signature เช่น การเข้ารหัส การใช้ช่องว่าง การแบ่งเป็นส่วนย่อยๆ ของ ไอ พี และ TCP เทคนิคการหลีกเลี่ยง Signature แบบ Advanced นะครับ เมื่อได้ลองเทคนิคขั้นต้นไปแล้วนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จ Attacker จะเปลี่ยนมาใช้เทคนิคขั้นสูงขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงข้อมูลของ Signature เช่น การหลีกเลี่ยง Signature สำหรับ all หนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับ การหลีกเลี่ยง Signature ด้วยช่องว่าง การเลี่ยงด้วยรูปแบบของ String ทำไม Signature เพียงอย่างเดียวถึงไม่พอ Signature นะครับไม่มีประสิทธิภาพพอที่จะต่อกรกับ SQL Injection สักเท่าไหร่ เนื่องจากที่ผ่านมา การพยายามสร้าง Signature ให้ครอบคลุมทุกการโจมตีนั้น จะทำให้แย่ลงด้วย สอง สาเหตุคือ Performance ลดลง และ False Positive นะครับ เกิดขึ้น Performance นะครับ ในภาษา SQL นั้นมีความยืดหยุ่นสูง Attacker สามารถหลีกเลี่ยง Signature ได้หลาย ๆ วิธี แม้ว่าเราจะมีฐานข้อมูล Signature เป็นร้อย ๆ ต่อหนึ่งฐานข้อมูล ซึ่งทำให้มันตรวจจับการโจมตีได้ และองค์กรแต่ละแห่งไม่ได้มี Database ชนิดเดียวแน่นอน Signature ที่ไว้ detect มีจำนวนมาก Performance นะครับลดลงอย่างมากแน่นอน False Positive นะครับ ใน เอ็ม เอส SQL Server มีkeyword มากมาย เช่น select insert create หรือแม้แต่เครื่องหมายบวก ลบ วงเล็บ เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า ถ้าคำเหล่านี้นะครับถูกนำมาใช้เป็น signature หมด ข้อมูลที่ user ส่งมาจะถูกบล็อกว่าเป็น attacker โจมตีเข้ามาทำให้เกิดผลเสียแน่นอนครับ การขัดขวาง SQL Injection ด้วย Secure Spear Web Application Firewall นะครับ โดยอุปกรณ์ตัวนี้จะรวมฐานข้อมูลของ Signature ของ ไอ พี เอส เข้ากับการเก็บข้อมูลเป็นโปรไฟล์ และความรุนแรงของการโจมตีที่พบในแต่ละ layer จะเชื่อมโยงกันโดยอัตโนมัติอย่างถูกต้อง ซึ่งป้องกันโดย Signature อย่างเดียวไม่สามารถทำได้ Advanced ไอ พี เอส ครับที่ระบุสามารถระบุ Character ของ SQL Injection Secure Spear Web Application Firewall นั้นถูกออกแบบมาเพื่อตรวจสอบ ตรวจการรวมตัวกันของ Character ที่สื่อถึง SQL Injection ฐานข้อมูลของ Signature ที่เกี่ยวข้องกับ SQL Injection ของ Secure Spear จะมีการอัปเดตทุกสัปดาห์โดยมีทีมงานวิจัย Performance และการ match บน Signature นี้จะไม่ถูกบล็อก แต่อาจเกิด False Positive เป็นบางครั้ง Secure Spear จะเก็บข้อมูลในใช้งาน เพื่อเป็นหลักฐานไว้ใน Dynamic Profiling นะครับ Dynamic Profiling ที่สามารถระบุพารามิเตอร์ที่ผิดปกติได้ เทคโนโลยี Dynamic Profiling ของ Secure Spear จะพิจารณา traffic อย่างอัตโนมัติ แล้วสร้างเป็นโปรไฟล์ของไซต์นั้นๆนะครับ โดยระบุองค์ประกอบไว้ในโปรไฟล์ เมื่อมีการใช้งานแอปพลิเคชันและ Secure Spear นะครับ นั้นจะสามารถตรวจจับพฤติกรรมที่ใช้งานเว็บไซต์ และเข้าถึงฐานข้อมูลที่ผิดปกติได้ ดังนั้นเมื่อมีการใช้งานเว็บไซต์มากขึ้น Secure Spear จะมีอัลกอริทึมในการเรียนรู้ และอัปเดตค่าที่เก็บในโปรไฟล์อัตโนมัติเมื่อเทียบเทียบกับพฤติกรรมส่วนใหญ่ของเว็บไซต์นั้นๆนะครับ จากรูปที่เห็นเนี่ยนะครับ Dynamic Profiling จะใช้การตรวจสอบโจมตี โดยมีเหตุการณ์ให้เกิดจาก User คนเดิมซ้ำๆกัน จะทำให้ความสามารถของ Secure Spear คือ Secure Spear Collected Attacker Validation ทำงานนะครับ ซี เอ วี นะครับ จะทำการโจมตีหรือ Violation ต่างๆ ที่เกิดขึ้นจาก User คนเดียวกัน ที่ข้ามผ่านด่านความปลอดภัยเข้ามาได้ ถ้า User คนหนึ่ง Attacker แบบเดิมๆ หลายๆ ครั้ง เราจะมั่นใจได้เลยว่าเขาตั้งใจโจมตีจริงๆ สรุปนะครับ SQL Injection จะทำการใส่หรือแฝงคำสั่ง SQL เข้าไปใน HTTP request ที่ส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ เพื่อทำการ query insert delete หรือใดๆก็ตามกับฐานข้อมูล การเลี่ยงไม่ให้ SQL Injection ไป match กับ Structure Signature แบบง่ายๆจะมี สาม แบบ คือการเข้ารหัส การใช้ช่องว่าง และการแบ่งออกเป็นส่วนย่อยๆของ ไอ พี และ TCP ส่วนการเลี่ยงแบบขั้นสูงนะครับ จะใช้คำสั่งที่มีความหมายเหมือนกัน แต่คนละรูปแบบการใช้ต่อ string การใช้งาน Signature ไม่เพียงพอต่อการป้องกันนะครับ SQL Injection เพราะการโจมตีมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ ถ้าต้องการให้ครอบคลุมการโจมตีจะต้องเพิ่ม Signature เข้าไปจำนวนมาก ทำให้เกิดข้อเสียอีก สอง ข้อใหญ่คือทำให้ Performance ลดลงและ False Positive จำนวนมาก การป้องกัน SQL Injection บน Secure Spear Web Application Firewall โดยใช้ Advanced I P S Dynamic Profiling และ Corrected Attacker Validation ทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกันและเกิด False Positive น้อยมาก ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ